สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาทำนะครับเกมลักษณะการตอบคำถาม หรือลักษณะการทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนนะครับ โดยจะเป็นลักษณะ multiple choice หรือว่ามีคำถามแล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกนะครับ ว่าข้อไหนถูกนะครับ และเราก็จะสร้างโดยใช้ Layout นะครับ ไม่กี่ Layout เองนะครับ โดยเราจะออกแบบหน้าแรกก็คือตั้งชื่อ Layout ว่า Start นะครับ แล้วก็ Layout ที่2นะครับชื่อว่า Layout Game นะครับ แล้วก็ Layout สุดท้ายก็คือ Game Over นะครับ โดยนะครับวิธีการนะครับเราก็จะทำการใช้โปรแกรม Notepad นะครับทำการออกแบบคำถามขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือจะเป็นการพิมพ์ชื่อนะครับ โจทย์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็สิ้นสุดคำสั่งโดยการใส่เครื่องหมายเซมิโคลอนนะครับแต่ละอย่างนะครับ พอคำตอบนะครับอย่างเช่น choice เลือกตัวที่1นะครับเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ ก็จะใส่เซมิโคลอนนะครับ ถ้าเป็นคำตอบที่ถูกนะครับเราก็พิมพ์คำตอบลงไปว่าข้อนี้ถูกนะครับ ก็ใส่เซมิโคลอนทุกบรรทัดเลยนะครับเซมิโคลอนก็จะเป็นเหมือนกับกขคงนะครับ ส่วนบรรทัดที่ 5 ของแต่ละข้อคือตัวเฉลยนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้นะครับ ถ้าเราพิมพ์คำตอบว่าอะไรถูก เราจะต้อง Copy นะครับคำตอบนี้มาไว้ตำแหน่งที่ 5 หรือว่าบรรทัดที่ 5 ของชุดคำถามที่ 1 แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะใช้สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เหมือนกับตัว I นะครับ เวลาพิมพ์ก็ใช้แป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงคอคนหัวแตก หรือว่าขอไข่หัวแตกนะครับ อยู่ข้างบนปุ่ม Enter นะครับ จะได้สัญลักษณ์นี้ขึ้นมา จากนั้นเมื่อได้ข้อที่ 1 แล้วเราก็ Copy เลยแบบนี้นะครับ คัดลอกแล้วก็มาทำเป็นข้อที่2นะครับก็แก้โจทย์ แก้เฉลย แก้คำตอบนะครับ ในตัวอย่างนี้จะพาทำสัก 5 ข้อนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ก็ไม่ต้องใส่สัญลักษณ์นี้นะครับนะก็ถือว่าเฉลยคำตอบข้อที่ 5 เสร็จก็เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการบันทึกนะครับ ตั้งชื่อในที่นี้ตั้งชื่อว่า question นะครับ เป็นไฟล์ Notepad นั่นเองนะครับ เมื่อเราออกแบบข้อสอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาจัดการใน Construct 2 นะครับ โดยในหน้าแรกนี้นะครับ ก็อาจจะสร้างพื้นหลังขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ Insert New Object นะครับ แล้วก็เลือก Tile Background นะครับ ตั้งชื่อว่า BG นะครับ กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะใช้ Background สีอะไร แล้วก็เทสีลงไปนะครับ ในที่นี้ก็อาจจะใช้สี อ่อนๆแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปรับขนาดนะครับให้ พอดีกับพื้นหลังกันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นเราก็จะสร้างปุ่ม Start ขึ้นมานะครับ คลิกขวา Insert New Object Sprite นะครับ ตั้งชื่อปุ่มว่า bt Start นะครับ กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วก็ไป โหลดภาพปุ่ม Start เข้ามาในโปรเจกต์ของเรานะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นใน Layout ที่ 2 นะครับ Layout Game นะครับเราก็จะ เอาตัวนี้มาเลยนะครับ Ctrl C พื้นหลังนะฮะตัวนี้ก็ Ctrl V นะครับ เอาพื้นหลังลงไป ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Layout Game Over นะครับ Ctrl V นะครับ ใส่พื้นหลังลงไปประมาณนี้นะครับ โอเค ในหน้าเกมของเรามีอะไรบ้างนะครับก็จะสร้างพื้นหลังขึ้นมาอีก Insert New Object นะครับ ไปเป็น BG Game ก็แล้วกันนะครับ BG Game กดปุ่ม Insert นะครับ แล้วเราก็ไป ออกแบบ พื้นหลังของหน้าเกมมาใส่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อทำเสร็จตรงนี้นะครับ ในหน้าเกมนะครับ เราก็จะสร้าง Object Text ขึ้นมานะครับ คลิกขวา Insert New Object เลือกเป็นแบบ Text นะครับ Text ตัวแรกนี้นะครับ เราจะใช้แสดงตัวโจทย์คำถามนะครับ ก็จะตั้งชื่อว่า tx question ก็แล้วกันนะครับ question กดปุ่ม insert นะครับ แล้วเราก็ เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มาปรับ property ของ text นะครับ ในที่นี้ก็จะให้ตัวอักษรมันใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะค่าเดิมมันคือ Arial 12 นะครับ ก็จะปรับขึ้นสัก 26 ก็แล้วกันนะครับ 26 แล้วก็ขยายนะครับ ขยายพื้นที่ตรงนี้ออกไปให้เต็มเลยนะครับ ด้านซ้ายขวา คำถามเราก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็จัดการเปลี่ยนสีตัวอักษรให้มันอ่านง่ายนะครับ แล้วก็ ปรับ horizontal แนวนอนให้มาอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับ vertical แนวตั้งก็ให้อยู่กึ่งกลางโอเคนะครับ นี่คือตัว โจทย์คำถามนะครับ ทีนี้ choice ตัวเลือกแต่ละตัวนะครับ ก็ cloning เลยนะครับ คลิกขวา เลือก clone object type นะครับ ก็คลิกลงไปนะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเปลี่ยนชื่อ text มันนะครับ มันจะเป็นชื่อ question 2 แล้วก็เลือกว่าเป็น tx choice นะครับ choice นะครับ choice ที่ 1 นะครับ Choice 1จากนั้นเราก็ cloning choice 1เลยนะครับ cloning choice 1มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น choice 2อัตโนมัตินะครับ clone เป็น choice 3นะครับ เป็นชื่อว่า choice 3แล้วก็ clone object type คลิกลงไป ก็จะเป็น choice 4นั่นเองนะครับ มีทั้งหมดเทคตามนี้นะครับ จากนั้นก็โคลนมาอีกตัวหนึ่งนะครับ clone object type นะครับ เพื่อจะเอาไว้ด้านบนสุด เอาไว้แสดงคะแนนหรือว่าสกอร์นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน tx choice ตรงนี้เป็น tx score สำหรับแสดงคะแนนนะครับ ตัวแสดงคะแนนอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงก็ได้โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ครบตามนี้แล้วนะครับ ในหน้า Game Over นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ Copy ตัวนี้ไปเลยนะครับ Copy Game Over เราก็จะวางลงไปนะครับ เพื่อจะเอาคะแนนมาสรุปหน้านี้ด้วยว่าได้กี่คะแนนนะครับ หน้านี้ก็อาจจะให้คะแนนใหญ่หน่อยนะครับ72 ไปเลยนะครับ ขยายออกโอเค คุณได้กี่คะแนนสรุปคะแนนสอบของคุณนะครับ จากนั้นก็จะมีปุ่มนะครับ insert new object sprite นะครับ ชื่อปุ่มว่า bt home ก็แล้วกันนะครับกับหน้าหลัก แล้วเราก็ไปโหลดปุ่ม home เข้ามานะครับ โอเคนะครับสำหรับกับหน้าหลักนะฮะ แล้วก็ในหน้าเกมนะครับ เราอาจอยากจะโชว์ว่าตัวไหนคือกขคงก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะสร้าง Object นะครับขึ้นมา insert new object sprite นะครับ แล้วก็ตั้งชื่ออะไรดีตั้งชื่อว่า pic กันแล้วกันนะครับ pic กดปุ่ม insert นะครับ แล้วเราก็ไปโหลดนะครับ ตรงนี้ import frame from file นะครับ เป็นการไปโหลดภาพนะครับกขคงอย่างนี้ก็ได้นะครับ เลือกมาทั้งหมดนะครับ กดปุ่ม open คลิกขวา delete frame 0 ออกนะครับ จากนั้น speed ตรงนี้นะครับให้เป็น0นะครับ เพื่อไม่ให้มันเล่น animation นั่นเองนะครับแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ Control แช่ไว้นะครับ คัดลอกปุ่มตรงนี้นะครับเอามาไว้โชว์คัดลอกออกมา Control แช่ไว้แล้วก็ลากออกมา วิธีการคัดลอกง่ายที่สุดนะครับ ทีนี้การให้มันแสดงขอคองอเราก็เลื่อนด้านซ้ายลงมาตรงนี้นะครับ initial frame นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนจาก 0 เป็น 1 นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนจาก 0 เป็น 2 เสร็จแล้วตัวนี้ก็เปลี่ยนจาก 0 เป็น 3 นะครับ ประมาณนี้นะครับกขคงนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับเตรียม Object พร้อมแบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะใช้อะไรบ้างนะครับในโปรเจกต์ของเรานะครับในการทำแบบทดสอบหรือว่าตอบคำถามแบบนี้นะครับ คลิกขวานะครับ insert new object ตัวแรกเลยนะครับเราจะใช้ array นะครับกด insert เข้ามานะครับ ซึ่ง array เนี่ยค่า default ของมันก็คือนะครับ จะมีค่าความเท่ากับ 10 นะครับในที่นี้จะพาทำสัก5ข้อนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น 5 กันแล้วกันนะครับ ถ้าเราทำเยอะกว่านั้นนะครับถ้าเราทำเยอะกว่านั้นเราก็ เพิ่มอย่างเช่นทำ30 ข้อตรงนี้ก็ใส่เป็นเลข 30 ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ insert new object เข้ามาอีกนะครับมี array แล้วต่อไป ก็จะมีฟังก์ชันนะครับโอเคเอาฟังก์ชันเข้ามา คลิกขวา insert new object นะครับเมื่อมีฟังก์ชันแล้วเอาอะไรเข้ามาอีกนะครับเอา touch นะครับโอเค touch เข้ามา คลิกขวา insert new object เอาอะไรเข้ามาอีกมี touch แล้วนะครับ เลื่อนมาล่างสุดเลยมี Ajax นะครับมี Ajax กดปุ่ม insert นะครับโอเคนะครับ Object ต่างๆนะครับเมื่อนำเข้ามาแล้วก็จะมาอยู่ที่ Object type นะครับ Ajax Array นะครับ Function พวกนี้นะครับ Touch อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำไฟล์ข้อสอบ นำเข้ามาในโปรเจกต์ของเราด้วยนะครับโดยนะครับมาเลือกตรงไฟล์ตรงนี้นะครับ ข้างล่างสุด คลิกขวาที่โฟลเดอร์ชื่อว่าไฟล์นะครับแล้วก็เลือก import file นะครับ import file แล้วก็ไปเลือกนะครับ question ไฟล์ question ของเราที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับในที่นี้มี 5 ข้อนะครับ กดปุ่ม open เข้ามานะครับ เรียบร้อยนะครับถ้าเราดับเบิลคลิกดูนะครับตรงนี้เราก็จะเห็นข้อสอบของเรานะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 มี 5 ข้อนะครับ เมื่อเราเตรียมพร้อมแบบนี้แล้วนะครับในคลิปหน้านะครับจะพาทำ Event Sheet นะครับว่าเราจะเขียน Event Sheet อย่างไรนะครับในการทำแบบทดสอบโดยนะครับ ใช้แค่นะครับ Layout เดียวนะครับ เราจะทำข้อสอบกี่ข้อก็ได้นะครับ20 30 50 หรือเป็น100ข้อก็ไม่มีปัญหานะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับเพื่อมาเขียน Event Sheet กันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ